จ้ะตำซั่ว อันนี้ก็บักอะโหลพริกปาปริก้า น่องไก่จ้ะแบ่งคนละอะโหล เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเหมือนฝรั่งเศสหรือเปล่าทางนี้จะเป็นบ้าแล้วออกจากบ้านไม่ได้ ลูกก็ได้
Tu l'as cherché où? Dans le jardin à moi?
นั่งลงก่อนไปลูกไป สวัสดีค่ะ วันนี้จ่ากินข้าวเที่ยง จ้ะตำซั่ว อันนี้ก็บักอะโหลพริกปาปริก้า น่องไก่จ้ะแบ่งคนละน่องกับลูก แล้วก็พักมาลองปองแปง ข้าวเที่ยงนำกันจ้า ลูกกินแล้วแม่กินต่อ ข้าวเหนียวจ้า มากินเลย เบื่อพี่น้องเอ้ย เบื่อค่ะ บ่อยากโทรถามแล้วดอกผู้ใหญ่อัน ตูนี้มันเป็นยังไง จะได้กลับบ่ โทรจังหน่อยเนาะ ฮัลโหล เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเหมือนฝรั่งเศสหรือเปล่าทางนี้จะเป็นบ้าแล้วออกจากบ้านไม่ได้ <laughs> ลูกก็ได้
Ce n'est pas un téléphone,
มาสวัสดีครับก่อนลูก มา
c'est un sauce piquante.
มาทางนี้ค่ะจุเลย
Le piment, pardon.
กินไหม
Non, c'est... Ça peut... Sinon, tu vas cracher du feu.
ตำซั่วจ้ะ มันเผ็ดนะครับไม่เล่นครับ ครับพี่อุไม่เล่น อยู่สองคนก็จะเป็นแบบกวนเมน
Je peux prendre ça, la radis.
จุลเราจะกินเหรอลูกเดี๋ยวมามั่งเช็ดให้ก่อนจะกินคราดี้เหรอ
Oh, oh.
อย่าเล่นนะกินนะ
C'est... Oh, oh.
ไก่จ้ะ
Ah. Je l'ai cherché où? Dans le jardin à moi? Tu l'ai...
มามั่ง
Quoi?
มามั่งซื้อเอาลูกมากระแซง
Au magasin?
ชอบจ้ะ ที่เป็นประสาทใจอยู่แต่บ้านหลายออกข้างนอกไม่ได้ ครับ มาแล้วจ้ะพี่มาร์ติน สบาย พี่ผ้า เหมียว พี่ออน มาไม่เลยอ่ะมาเลยพากันอยู่บ้านเมื่อสักคนกันเลยห้องคน ออกไปไฟเบอร์หรอกจ้ะ ออกก็ต้องมีหนังสือแจ้ง
Là, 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 je suis un marionnette.
มาม่าขอกินข้าวก่อนนะครับ โอเคไหม แซ่บจ้ะมึง
L'information. Ok. <clears throat> Pour les informations.
มามังขอกินข้าวก่อนอย่าเสียงดังครับ เดี๋ยวมามังพาเล่นลูก ขอกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวมันติดคอครับ
Ah. Maman fait comme ça. Maman, c'est comme ça?
ครับ ใส่มือเลยจำยังแซ่บ กินทั้งข้าวปุ้น กินทั้งข้าวเหนียว ส่งไปลูกอ้วนตุ๊กอ้วนตุ้ยจ้ะ เขาไปให้ออกข้างนอกแล้วจ้ะ กินด้วยจ้ะบัน แซ่บจ้ะ
Le
ไปเล่นตรงนู้นก่อนไปลูกไป กินแบบผู้ดีนะ
Better see here is go.
จ๊ะ
Let's go to the information. Super. Sure is better. I will pay for the year. 3, 2, 1. Better here to the information. That's a pretty here.
ตำบ่เผ็ดปานใดจ้ะใส่บักพริก10หน่วย
Guess I understand. Super stopping here.
ประหยัดกินจ้ะบักพริกก็ขาดตลาดจ้ะ
Yeah.
สองแม่ลูกหาน้ำกินอ้วนตุ้ยอ้วนตุ้ย คือแล้วเอาน้ำให้มามองหน่อย
Quel de l'eau?
น้ำให้มามองหน่อยครับ
Ça?
ครับ
Tiens, maman.
ขอบคุณครับลูกเก่งมาก
Avec plaisir.
หูความพี่น้องเอ้ยใส่กันง่ายเดี๋ยวนี้ใส่กันง่ายจ้ะอาจุเลอคนเก่งกินบางอย่าง แซ่บดีจ้ะ ตำใส่กะปิจังหน่อยจ้ะเบิดได้นี่จ้ะอย่าบ้าบ่เบิดด้วยจ้ะถ้าแม่นตัดคลิปไปก็กินต่อจนเบิดพุ่นนะจ้ะ <laughs>
Pas de
แซบอีหลี แซบแบบบ่อยากหยุดมือเลยจ้ะ คันสิถ่ายให้เบิดเทื่อเดียวแล้วก็ บ่ได้อีกจ้ะ เพราะว่าเพื่อมันสิโหลดได้ เขาเวลาโหลด สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิเล็มต่อให้มันเบิด จะเบิดแท้แน่นอนเลยจ้ะ ต้องห่วง หมูยิงเฮ็ดหากินแต่ข้าวจ้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยจ้า